ว้าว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 ฮ่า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 นี่ ยูฮู นี่ไดโนเสาร์ โอ้นี่โหดูตัวนี้มีอะไรเนี่ยโอ้ว้าว เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงด้วย ว้าว เฮ้ยโอ้โห นี่มีเสียงด้วยแต่ไปเดี๋ยวฮักเย้ ว้าวว้าวว้าวจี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  ฮิฮิฮิฮ่าฮ่าเจ้าเดือฮักกันเอง ต่อไปเจ้าคิงคองคิงคอง วู้ฮู้ฮู้ มันจะมาต่อสู้เจ้าไดโนเสาร์หรือเปล่าว้าวฮ่าฮ่าฮ่า ไป buffalo ว้าวนี่ โอ้ โหตัวสีเขียวเห็นไหมว้าวอย่างเท่ฮ่าฮ่าฮ่านี่ ไปอุลตร้าแมนโอ้โห ว้าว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 ชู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  ฮิฮิ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ โอ้ ไปทรานส์ฟอร์เมอร์บัมเบอร์บี ฮ่าฮ่าสวัสดีน้องๆฝากกดติดตามพี่ด้วยนะฮิฮิฮิ โอ้นี่ฮ่าฮ่า ไปทีแรกวู้ ฮ่าฮ่านี่ไง เดินได้ด้วยโอ้ โห นี่ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะทุกคน